ช่วงนี้มีเซลล์ขายยานะครับโพสในกลุ่มปลูกทุเรียนเยอะแยะมากมายนะครับ ว่าทุเรียน ทรงแบบนี้ลักษณะใบแบบนี้ขาดธาตุอาหารนะครับ ขาดสังกะสีแมกนีเซียมกำมะถัน ผมจะอธิบายให้ฟังว่าที่ไปที่มามันเป็นยังไง แล้วจริงๆแล้วมันเป็นยังไงมันขาดหรือไม่ขาดนะครับ ผมขอย้อนความนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้ติดตามผมมาเป็นประจำนะครับ ท่านอาจจะยังดูใบทุเรียนไม่คล่องนะครับ ใบทุเรียนใบนี้นะครับ ทรงแบบนี้มีช่วงนี้มีเยอะนะครับ มีเกือบทั้งสวนเลยเนี่ยครับ อธิบายให้ฟังก่อนว่ามันเป็นยังไง จมูกมันยาวๆนะครับ ใบมันทรงยาวๆนะครับ จมูกยาวๆ ใบทรงยาวนะครับ ใบทุเรียนแบบนี้คือทุเรียนไนโตรเจนสูงนะครับ ทุเรียนไนโตรเจนสูง เนื่องจากน้ำฝนนะครับ น้ำฝนช่วงนี้ ฝนดีเนาะ ฝนแล้วก็ ไนโตรเจนมัน fix มากับฟ้าร้องฟ้าผ่าเนาะ fix แล้วก็หล่นลงมาใต้ ลดลงมาชุ่มฉ่ำที่ต้นทุเรียนเราเลยครับ ทุเรียนเราเลยได้รับ ไนโตรเจนเป็นปริมาณมากนะครับ สังเกตว่ามันจะยาวนะครับ มันจะยาว มันจะยาวกว่าปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถามเซลล์ขายยาเขาจะบอกว่าทุเรียนแบบนี้เนี่ยขาดธาตุสังกะสีนะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่อ้วนนะครับ ขาดธาตุสังกะสีแมกนีเซียม เหล็ก กำมะถันต่างๆ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ขาดนะครับ แต่เนื่องจาก ไนโตรเจนมันสูงเฉยๆนะครับ ใบมันก็เลยยาวปกตินะครับ ทรงมันเลยออกมาแบบนี้ ทำไมผมถึงบอกว่าใบทุเรียนนี้ไม่ได้ขาดสังกะสีนะครับ ชัดเจนมาก อาการที่ชัดเจนมากของทุเรียนนะครับ ใบทุเรียนที่ขาดสังกะสีนะครับ คือใบเขาจะเล็กครับ ใบเขาจะเล็กๆ ใบเขาจะ ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่านี่คือ เขาใหญ่แล้วเขายาวแล้ว แต่เขาไม่อ้วนเขาไม่เต็มนะครับ ปลายเขาไม่เต็ม อันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีนะครับ เนื่องจากไนโตรเจนสูงแล้วนะครับ ทำให้ใบเขายาวแล้ว ถ้าเกิดเราเติม ปุ๋ย มูลสัตว์หมักนะครับ หรือว่าพวกปุ๋ยคอกหมัก มูลสัตว์หมัก ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆเข้าไปนะครับ ให้ธาตุรองเสริมต่างๆเต็ม ใบทุเรียนเราช่วงนี้จะสุดยอดมากครับ จะทั้งยาวแล้วก็ทั้งใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครมาขายยาให้คุณว่า ทุเรียนคุณสาดขาดสังกะสีนะครับ อย่าอย่าหลงกลอย่าเชื่อใครง่ายๆนะครับ มันจะเป็นทรงนี้หมดเลยเห็นไหมครับ พอพอเริ่มบำรุงนี่ใบที่ขึ้นใหม่ใช่ไหมครับ ผมเริ่มบำรุง ผมเริ่มใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอกไปนะครับ ปุ๋ยคอกมูลสัตว์หมักนะครับ ใบเขาจะเริ่มอ้วนตามมานะครับ เห็นไหมนี่ใบใหม่นะครับ ตะกี้เนี่ยมันเป็นใบเก่านะครับ ใบตั้งแต่ตอนหน้าแล้งนะครับนี่ มันเขียวไปแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งใบขึ้นมาใหม่ มันจะเริ่มอ้วนขึ้นนะครับ มันไม่ได้ขาดธาตุอาหาร มันไม่ได้ ไม่ต้องซื้ออะไรมาใส่นะครับ ไม่ต้องซื้ออะไรมาใส่ ไม่ต้องเปลืองเงิน ท่านเพียงแต่เติม ปุ๋ยมูลสัตว์หมักนะครับ ใบทุเรียนท่านจากยาวๆเรียวๆอยู่แล้วนะครับ มันจะอ้วนขึ้นแล้วมันจะเต็มนะครับ จมูกมันจะเต็มนะครับ มันจะสมบูรณ์นะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ตามนี้นะครับ อย่า อย่าหูเบานะครับ เงินเงินมันจะออกจากกระเป๋านะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ